เรื่องเล่าขวัญผวา รถผีสิง แต้วเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกจากรถมือสอง พ่อของฉันซื้อรถมือสองมาขับ คุณคงจะเดากันแล้วสิว่ามันต้องมีผีสิง ไม่งั้นฉันจะเอามาเล่าทำไม ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรเหมือนกัน มันอาจจะเป็นผีหรือพลังงานที่ร้ายกาจจากนรกขุมไหนสักขุมที่ผุดขึ้นมาก่อกรรมทำเข็ญ ฉันไม่อาจรู้ได้ รู้แต่ว่าครั้งแรกที่เห็นรถคันนี้ ฉันก็หนาวเยือกไปทั้งตัว ทั้งๆที่เป็นเดือนเมษาที่อากาศมันร้อนสุดๆ มันเป็นรถยุโรป4ประตูสีน้ำเงินเข้มเกือบดำ ตัวถังหนาแข็งแกร่ง ภายในกว้างขวาง นั่งสบาย เหมาะสมกับครอบครัวเราที่มีพ่อแม่และลูก2คน คือฉันกับน้องชาย ซึ่งยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นทั้งคู่ อ้อ แถมเจ้าลูกอม หมาพันธุ์ชิสุ น่ารักเป็นบ้าเป็นหลังอีกหนึ่งตัวเล็กๆ ตอนที่พ่อขับรถเข้าบ้านนะ ฟ้ามืดลงทันใด เหมือนมีเมฆฝนลอยมาบังดวงอาทิตย์ แต่เอ๊ะ ฉันมองขึ้นไป ท้องฟ้าก็แจ่มแจ๋วดีนี่นา ตอนนั้นราวบ่าย 2 โมงที่ร้อนอบอ้าวน่าดู ฉันกับต่องน้องชายวัย 12 ยืนมองอยู่ตรงหน้าบ้าน มีลูกอมมาจ้องกับเขาด้วย ผมว่าอากาศมันเย็นๆพี่กลนะพี่ นั่นสิ พอรถแล่นเข้ามา ลูกอมถอยหลังและส่งเสียงขู่เบาๆลูกอมเป็นอะไรอ่ะ นั่นสิ เป็นอะไรอ่ะ พริบตาเดียวมันก็วิ่งปรูดหายเข้าบ้านไปเลย ส่วนฉันกับต๋องยังยืนอยู่ที่เดิม จนพ่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว ลงมายืนยิ้มอย่างภูมิใจ เป็นไงเด็กๆ รถคันใหม่ของพวกเราสวยไหม รถคันนี้ยังดูใหม่เอี่ยม ราคาก็ไม่แพง ไม่ต้องเอามาซ่อมหรือแต่งอะไรเลย แต่แทนที่จะชอบใจ ฉันกลับอึดอัดพิกล ยิ่งตอนเข้าไปลองนั่ง ฉันก็ยิ่งไม่สบายใจ โดยไม่มีสาเหตุอะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันว่ารถคันนี้มันมีชีวิต ถ้าเทียบเป็นคนนะ มันไม่น่าคบเลยล่ะ มันดูเจ้าเล่ห์เหี้ยมเกรียม ถึงขั้นฆาตกรยังไงอย่างนั้นเชียว อย่าหัวเราะสิคะ ฉันสัมผัสได้อย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าฉันคิดไม่ผิด เย็นวันนั้นพ่อบอกให้เราขึ้นรถ จะพาไปกินข้าวข้างนอก แม่นั่งคู่กับพ่อซึ่งเป็นคนขับ ฉันนั่งข้างหลังพ่อ และต๋องนั่งข้างหลังแม่ เจ้าลูกอมอยู่บ้านกับตุ่น สาวใช้ อ้าวเด็กๆ วันนี้อยากกินอะไรกันจ๊ะ ไข่ตุ๋นครับ โทษต๋อง ไข่ตุ๋นอยู่กินที่บ้านก็ได้ <laughs> จริงด้วย อ้าวคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย ไปกัน พอทุกคนพร้อม พ่อสตาร์ทรถ รถก็ทะยานออกไป มีแมวดำวิ่งตัดหน้าเห็นชัดๆ แมวดำตัวโต ตาวาววับ แม่ร้องอุทานเสียงหลง พ่อระวัง พ่อเบรกตัวโก่ง แต่ไม่ทันการ เชื่อไหมคะ ล้อหน้าของรถ ทับหัวแมวดังโพละ ไม่น่าเป็นไปได้ คุณก็รู้ว่าแมวมันวิ่งเร็วจะตาย แย่จัง ฤกษ์ไม่ดีซะละ โอ๊ย พ่อลงไปดูกันเถอะ เราจอดรถลงมาดูแมว ภาพที่เห็นมันสยดสยองมาก เลือดเต็มไปหมด มันกระจายอยู่บนพื้นถนนตรงล้อรถ โอ้น่ากลัวตองกลัว ฉันหันกลับไปมองและเห็นว่าหน้ารถมันเหมือนหน้าปีศาจ ตาลุกโพลงสองข้าง กระจังหน้าและกันชนนั้น ฉันเห็นเป็นปากแสยะยิ้ม อีก 2-3 วันต่อมา เราไปพิษณุโลกเพื่อกราบคุณปู่คุณย่าวันสงกรานต์ เราเดินทางตอนกลางคืน มีแม่นั่งคู่กับพ่อ และต่องนั่งหลังแม่ ฉันนั่งหลังพ่อเหมือนเดิม คราวนี้มีลูกอมนอนอยู่ตรงกลางระหว่างฉันกับต๋อง มันทำท่าเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง หมอบนิ่ง แต่ดวงตาส่ายไปมา แล้วอยู่ดีๆมันก็คลานขึ้นมาบนตักฉัน เสียงแมวร้องลากยาวเราได้ยินกันทุกคนมันดังอยู่ในรถเรานี่แหละแอร์ก็หนาวเยือกลงกระทันหัน ทันใดนั้นพ่อของฉันก็มีอาการแปลกไปไม่เหมือนคนเดิมคนที่ขับรถดีใจเย็น ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเสมอ แต่ตอนนี้พ่อฮึดฮัดถอนใจเหมือนโมโหอะไรสักอย่างมือกำพวงมาลัยแน่นแล้วก็เหยียบคันเร่งปาดซ้ายปาดขวาแซงคันแล้วคันเล่าอย่างน่ากลัว พ่อพ่อขับดีๆหน่อยสิพ่ออย่าขับเร็ว แม่เอตโรให้พ่อหยุดแต่ดวงตาพ่อจ้องเขม็งไปข้างหน้าเกรงไปทั้งตัวเหมือนอยากจะกินเลือดกินเนื้อใครสักคนน่ะ เจ้าลูกอมตัวสั่นเหมือนฉันกับน้องชายเลยแต่แม่นึกยังไงก็ไม่รู้ถอดสร้อยพระของแม่ไปคล้องคอพ่ออย่างฉับไวรถไถลไปตรงไหล่ทางแล้วก็จอดสนิท เฮ้ย พ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย พ่อยังก็ฝันน่ะ พ่อบอกว่าหน้ามืดไปเฉยๆและกึ่งรู้ตัวกึ่งไม่รู้ตัวไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยแม่บอกให้พ่อตั้งสติดีๆอย่าถอดพระ ค่อยๆประคองไปเรื่อยๆอย่าถอดพระนะพ่อค่อยๆขับไปเรื่อยๆเฮ้ยแม่ละใจหาย พ่อทำตามแต่พวกเราใจไม่ดีเลยค่ะฉันกลัวแทบจะร้องไห้แน่ อกสั่นขวัญผวา นั่นสิ อย่างไรก็ตามเรามาถึงบ้านคุณปู่คุณย่าอย่างปลอดภัยเราคุยกันถึงเรื่องรถด้วยปรากฏว่าก็คิดเช่นเดียวกับฉันว่ารถคันนี้มันยังไงก็ไม่รู้ คุณย่าพาเราไปวัดที่รู้จักมักคุ้นกันอย่างดีและขอให้พระท่านช่วยพรมน้ำมนต์ปัดรังควานคนแก่ในวัดคนหนึ่งที่นั่งทางในได้บอกกับเราว่า รถคันนี้เคยชนคนตายเป็นรถที่มีพลังในด้านมืด เมื่อเรากลับถึงกรุงเทพ พ่อก็บอกเราว่าไม่ไหวแล้วไม่สบายใจ ในที่สุดก็จัดการขายรถคืน แล้วคนซื้อไปจะโดนหลอกไหมเนี่ย ก็ไม่รู้สิพี่ว่าก็คงโดนนะ ก็ยังดีกว่าเราโดนแหละ และฉันกับน้องก็ใช้บริการรถเมล์กันตามเคย เราไม่รู้สึกลำบากเลยสักนิด โล่งใจด้วยซ้ำ ถึงยังไงก็ยังดีกว่ามีรถผีสิงอยู่ในบ้าน จริงไหมคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปสนุกๆ จากช่อง Ego-Act by ใหม่จังจ้า